สวัสดีค่ะ มีรถสภาพที่สวย ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 6,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ น่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ คู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ Cruise Control ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ สภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ มีแอร์ตอนหลังนะคะ รถสวยมาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากผ่อนสบายๆ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ด้วยเครื่อง 2,000 ตัว G ไปด้วยนะคะ ตัว G จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบติดฟิล์มพร้อมค่ะเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้สุดๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เอกสารในการเช่าซื้อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2008 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ